สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ <laughs> กระทะมันร้อนค่ะ วันนี้ตอนนี้เราจะมาทอด ทอดมันกันนะคะ มาดูวิธีการทอดค่ะ ทอดอย่างไรให้อร่อยนะคะ น้ำมันค่ะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ น้ำมันหมูก็หอมอร่อยค่ะ นะคะ การที่จะทอดหรือว่าจะทำกับข้าวให้อร่อยเนี่ย ของต้องใหม่สดนะคะ บ้านเราเป็นอย่างนี้ค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นทอดมันของเรานะคะ และที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว อยากดูว่าเขาผสมอย่างไรนะคะ เข้าไปดูตอนที่หนึ่งนะคะ ทอดมันตอนนี้จะทำสองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งและตอนที่สอง ณ ตอนนี้เป็นตอนที่สองนะคะ ค่ะ เข้าไปดูนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ ทอดอย่างไรให้อร่อยนะคะ ขอใช้มือค่ะ <laughs> เราจะทำก้อนละสองคำนะคะ ก้อนหนึ่งสองคำเราไม่ทำบางนะ เราจะทำหนา ต้องลุกค่ะ เดี๋ยวมันกระเด็นค่ะ <laughs> ความร้อนค่ะ ต้องระวังนิดนะคะ เอาละค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เห็นไหมคะ หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ หอมไปกับเราด้วยค่ะ เทคนิคเวลาหยิบทอดมันต้องชุบน้ำสักนิดนะคะ ไม่งั้นจะติดมือค่ะ นะคะ ทอดมันปลาปลากายนะคะ อร่อยมากนะคะ ปลากายเน้นๆไม่ผสมอะไรเลยค่ะนะคะ ปลาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ผสมก็คือผสมพริกค่ะ พริกแกงนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงเล็กน้อยนะคะ เอาให้เต็มกระทะเลยค่ะ หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ หอมค่ะ สดใหม่นะคะ ของเราสดใหม่ทุกอย่างค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาช้อนมากลับนิดหนึ่งนะคะ เอาพอเหลืองๆนะคะ เอาพอเหลืองค่ะ <laughs> เต็มกระทะดีค่ะ ต้องลุกค่ะ นั่งไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวกระเด็นนะคะ กลับค่ะ พอเกรียมแล้วก็กลับ เห็นไหมของเราฟูดีมากเลยนะคะ กระทะเราใส่น้ำมันมากไม่ได้ค่ะ เพราะกระทะเราแบน ต้องใช้วิธีการทอดแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ กลับง่ายดีนะคะ ฟูนะคะ ฟูดีค่ะ ปลาดีก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ ตอนนี้นั่งได้แล้วค่ะ ไม่กระเด็นค่ะ รอให้เขาเหลืองสักนิดนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูสองตอนเลยนะคะ ตอนที่หนึ่งก็คือการผสมค่ะ ไปดูว่าเขาผสมอย่างไรนะคะ และตอนที่สองก็เนี่ยค่ะ ตอนทอดเนี่ยแหละค่ะ นะคะ โดยประมาณนี้นะคะ ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เห็นไหมคะ เหลือง สวยงามค่ะ เอาอันเหลืองๆเอาโชว์โชว์ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหลืองอลามค่ะ แล้วก็ฟูดีค่ะ นะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง ลองทำดู เปลี่ยนที่กันสักนิดหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเหลือง กระเด็นค่ะ ต้องระวังนิดหน่อยนะคะ เพราะน้ำมันจะกระเด็น <laughs> เอาละค่ะ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะ เราให้เขาเหลืองนิดนึง ตอนนี้เราจะมาดูว่าเวลาเราจัดเสิร์ฟทำอย่างไรนะคะ อ่ะ จะให้ดูตอนที่เสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จัดเสิร์ฟเป็นแบบนี้นะคะ มีน้ำจิ้มนะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า อันนี้ก็เป็นกะเพรากะเพรานะคะ ลงไปทอดให้กรอบนะคะ กินแล้วก็จะดีค่ะ หอมค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอามาโชว์ตรงนี้สักชิ้นหนึ่ง อันนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วเหลืองอลาม เหลืองดีนะคะ โชว์ตรงนี้สักชิ้นหนึ่ง ฟูดีนะคะของเรา อุ๊ย กระเด็นแล้วค่ะ <laughs> กระเด็นโดนเราแล้วค่ะ ฟูดีค่ะ เอามาโชว์อีกสักนิดหนึ่ง ต้องตัดค่ะ ทอดมันนี่ทอดบางก็ไม่อร่อยนะคะ ต้องหนาๆสักนิดนะกินแล้วมันจะกรุบๆค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ โชว์ค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ แล้วพบกัน